รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดงานต่อยอดภูมิปัญญาพัฒนาผ้าไทยภาคเหนือสู่สากล เพื่อส่งเสริมผ้าไทยสร้างมูลค่าเศรษฐกิจชุมชน นายบูรณิศ ยุกตะนันท์ผู้อำนวยการองค์การตลาดกล่าวว่า องค์การตลาดร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน จัดโครงการต่อยอดภูมิปัญญาพัฒนาผ้าไทยภาคเหนือสู่สากล โดยกำหนดจัดงานขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึง 18 มกราคม ณ องค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยสาขาลำพูน ตำบลอุโมงค์ อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผ้าไทยภาคเหนือ ให้เป็นที่รู้จัก สามารถส่งออกไปจำหน่ายในตลาดสากล พร้อมยกระดับภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน โดยได้รับเกียรติจากนางสาวศศิธร กิติธรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดงาน มีนายสยามสิริมงคล อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายสงัดพืชพันธ์ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาชุมชน ผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานจำนวนมากผู้อำนวยการองค์การตลาดกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าสำหรับโครงการต่อยอดภูมิปัญญา พัฒนาผ้าไทยภาคเหนือสู่สากลนั้นเป็นโครงการที่มุ่งเน้นการต่อยอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาผ้าไทยภาคเหนือ ผ่านกิจกรรมการแสดงและจัดจำหน่ายผ้าไทย การพัฒนาการออกแบบให้ผ้าไทยนั้นมีความร่วมสมัย การสร้างเครือข่ายด้านการตลาด ตลอดจนเพิ่มโอกาสทางการค้า การจัดกิจกรรมภายใต้โครงการนี้นับเป็นความร่วมมือสำคัญของหน่วยงานภาครัฐในการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคเหนือ ผ่านการส่งเสริมและสนับสนุนผ้าไทยให้ก้าวสู่ตลาดสากล เพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืนสืบไป กันนิกาวิจิตรสกลการ สุทธิสมน้อยหา ผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนศูนย์ข่าวภาคเหนือ ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน